ครม.ไฟเขียวแพ็กเกจเที่ยวดีมีคืน กระตุ้นการท่องเที่ยวปลายปีนี้ค่ะ วันที่ 21 ตุลาคม 2568 นายลวรณ แสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบาย 5 เสาหลัก Quick Big Win โดยเน้นย้ำที่เสาหลักแรก คือการกระตุ้นการท่องเที่ยว และเร่งรัดการเบิกจ่ายของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจในไตรมาส 4 ปี 2568 ค่ะ นายลวรณระบุว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ คิดเป็น 24% ของการบริโภคภาคเอกชน และประมาณ 14% ของ GDP โดยพบว่าอัตราการขยายตัวของภาคการท่องเที่ยวภายในประเทศในปี 2568 ติดลบ 2.7% เทียบกับการเติบโต 8.4% ในปี 2567 จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินมาตรการกระตุ้นเร่งด่วน ทั้งนี้ค่ะ แพ็กเกจการกระตุ้นการท่องเที่ยวมีทั้งหมด 5 มาตรการดังนี้ 1. ลดหย่อนภาษีค่าที่พักและร้านอาหาร สูงสุด 30,000 บาท บุคคลธรรมดาสามารถนำค่าที่พักโรงแรม โฮมสเตย์ หรือสถานที่พักอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมถึงค่าบริการร้านอาหาร มาหักลดหย่อนภาษีได้ตามจริง สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท โดยแบ่งเป็นใบกำกับภาษีกระดาษ หรืออิเล็กทรอนิกส์ ลดหย่อนได้สูงสุด 10,000 บาท และใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ลดหย่อนได้อีก 10,000 บาท และกรณีท่องเที่ยวเมืองรอง 55 จังหวัด และบางอำเภอใน 15 จังหวัด ให้ลดหย่อนเพิ่มเป็น 1.5 เท่าของค่าใช้จ่ายจริง หรือลดหย่อนได้สูงสุดถึง 30,000 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคม 2568 2. ภาษีสนับสนุนอบรมสัมมนาในประเทศ หรือนิติบุคคล บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่จัดกิจกรรมอบรมสัมมนาภายในประเทศให้แก่พนักงาน สามารถหักรายจ่ายได้ 2 เท่าของค่าใช้จ่ายจริง หากจัดในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง หักได้ 1.5 เท่า โดยต้องจ่ายให้ผู้ประกอบการที่จดทะเบียน VAT และมี e-Tax Invoice ยกเว้นค่าขนส่ง ซึ่งสามารถใช้ใบรับในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์จากผู้ไม่จด VAT ได้ ใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคม 2568 3. เร่งเบิกงบอบรมสัมมนาหน่วยงานรัฐ สั่งให้หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท. เร่งรัดการเบิกจ่ายงบอบรมประชุม สัมมนา ปีงบประมาณ 2569 โดยให้เบิกไม่น้อยกว่า 60% ของงบประมาณในหมวดดังกล่าว ภายในตุลาคม 2568 ถึง 31 มกราคม 2569 เน้นจัดกิจกรรมในจังหวัดท่องเที่ยว โดยเฉพาะเมืองรองค่ะ 4. หักค่าใช้จ่าย 2 เท่าสำหรับปรับปรุงโรงแรม นิติบุคคลค่ะที่ดำเนินกิจการโรงแรม สามารถหักรายจ่ายเพื่อปรับปรุง ขยาย หรือพัฒนาทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับกิจการโรงแรมได้ 2 เท่าของค่าใช้จ่ายจริง แยกเป็นส่วนแรก หักเป็นค่าสึกหรอ เสื่อมราคาตามปกติ และส่วนที่ 2 ทยอยหัก 1 เท่าอีกส่วน ในระยะเวลา 20 ปี โดยครอบคลุมค่าใช้จ่ายตั้งแต่ 29 ตุลาคม 2568 ถึง 31 มีนาคม 2569 ครอบคลุมทั้งอาคารถาวร เฟอร์นิเจอร์ และของตกแต่งที่ยึดติดกับอาคารค่ะ และ 5. ลดภาษีสรรพสามิตกิจการบันเทิง 5% ต่ออีก 1 ปี ขยายระยะเวลาปรับลดภาษีสรรพสามิตสำหรับกิจการบันเทิงเช่น ไนท์คลับ ผับ บาร์ เล้า และอีกมากมาย จากเดิม 10% เหลือ 5% ออกไปอีก 1 ปี มีผลตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2569
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN